ส่งผิดเอาเงินไปให้ลูกค้า
ส่งผิดเอาเงินไปให้
ลูกค้า ค่ะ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 
ครัว สิ้นเดือนอีกแล้วค่ะ วันนี้จาดีเลยชวนน้องเลไลขายข้าวห่อไข่ญี่ปุ่นกันที่หน้าบ้าน ราคาเบาๆเลยค่ะ
ข้าวห่อไข่ญี่ปุ่น20 บาทค่ะ ไลทำสักครู่ วันนี้หมามาตื่นตั้งแต่ตี 3มาเตรียมปรุงข้าวญี่ปุ่นใส่ส่วนผสมหลายอย่างเลยค่ะใส่สาหร่ายเกาหลีด้วยค่ะว้าวน่ากินจังเลย
6 โมงเช้าแล้วค่ะ ลูกค้ามารอกันเต็มหน้าร้านแล้ว ขอรีบทำออเดอร์ก่อนนะคะ ใส่ไข่2ฟอง ตามด้วยปูอัดค่ะ แล้วก็ใส่แฮม ตามด้วยมายองเนส แล้วก็ข้าวที่ผสมไว้ค่ะ พับพับพับ เสร็จแล้วเย้
ราดช้อนญี่ปุ่นและมาลงเม็ดใส่ไข่กุ้งด้วยค่ะ มีผักสลัดได้ด้วยนะ
ขายเป็นเซตรวมกันนะคะ ทั้งผักแล้วก็ข้าว เยอะๆ จุกๆ ไปเลยในราคาน่ารักน่ารัก 20 บาทรับสิ้นเดือนค่ะ ทำเสร็จแล้วก็รีบใส่ถุงให้ลูกค้าก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าน่ารักมากเลยมารอกันตั้งแต่เช้า บางคิวค่ะ รอกันครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วก็ยังไม่บ่นแม่ค้าเลย แม่ค้ามือใหม่ช้าหน่อยนะคะ คิวหน้าร้านเสร็จก็ให้น้องเดินไปส่งคิวคุณยายข้างบ้านค่ะ
วันนี้น้องไรเดินส่งอาหารทั่วตลาดเลยค่ะส่งจนงงไปหมดเลยส่งผิดเอาเงินไปให้ลูกค้า
ส่งผิดเอาเงินไปให้
ลูกค้าแทนอาหารด้วยค่ะ
น้องเลไลหมดแรงแล้วค่ะ น้องขอพักเติมพลังหน่อยนะ วันนี้ลุงโด่งมาช่วยอุดหนุนด้วยค่ะ น้องเจอแล้วดีใจใหญ่เลยค่ะ จูงมือกันไปเล่น ลืมหม่าม้าเลย แล้วน้องก็ชวนให้เอาข้าวไปแจกลุงวินกับลุงรปภ.ด้วยค่ะ เดินหารปภ.กันอยู่นาน เดินทั่วตลาดเลยค่ะ สุดท้ายก็เจอลุงรปภ.จนได้
ปะคะ ขนมค่ะน้องทำมาให้ค่ะ น้องเลยนะ นี่ค่ะคุณพี่รปภเขาตามหาอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วว่าคุณพี่สาวปิ๊ดปิ๊ดหายไปไหน
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะเขาตามหาอยู่ตั้งแต่เช้าเลย
ตามหา
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็สุดท้ายค่ะ เอาไปให้กับพี่ขายลอตเตอรี่ที่พิการทางสายตา วันนี้จาดีดีใจมากเลยค่ะ ที่น้องเลไลเนี่ยรู้จักให้แล้วก็รู้จักการแบ่งปันค่ะ
สุดท้ายก็มานับเงินวันนี้กันค่ะ
อันนี้แบงค์เลยคะเลยครัว
20ค่ะ ค่ะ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 
ครัว
วันนี้ทำไปทั้งหมดรวมเกือบ100กล่องเลยค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากๆเลย มายืนกันแล้วก็มาให้กำลังใจแม่ค้ามือใหม่ค่ะ เมาส์มอยรอกันเป็นเกือบชั่วโมงก็มี ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใกล้เวลาน้องไว้มันหม่ำแล้วค่ะอร่อยชดชูไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย